สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มที่ 1นะคะ จะมานำเสนอนวัตกรรมบริการห้องสมุดศิลปะหอศิลป์กรุงเทพนะคะ และจากการที่เรานะคะได้ไปศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นจากบรรณารักษ์และผู้ใช้บริการนะคะ โดยเราก็ได้พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากบรรณารักษ์นะคะ คือ 1. ไม่สามารถทำระบบสืบค้นให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ได้ แล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข 2. การถามหาหนังสือของผู้ใช้บริการบางครั้งนะคะ บรรณารักษ์ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ 3. ผู้ใช้บริการมีการเปิดเสียงโทรศัพท์เสียงดัง เมื่อมีการตักเตือน ก็ยังมีการทำเช่นเดิม และไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใดๆ 4. ห้องสมุดมีทรัพยากรมากเกินไปทำให้ไม่สามารถจัดเก็บได้ทั้งหมด และปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้ใช้นะคะ 1. มีหนังสือน้อย และผู้ใช้นะคะต้องการให้มีหนังสือที่หลากหลาย 2. ต้องการอายุการยืมหนังสือที่นานกว่าเดิม จากเดิมที่ยืมได้แค่1สัปดาห์ 3. ต้องการให้มีโต๊ะเก้าอี้เพิ่ม เพราะในช่วงเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ ไม่มีที่นั่งเพียงพอ 4. ต้องการให้มีการอัปเดตหนังสือใหม่ๆอย่างรวดเร็วค่ะ
สรุปประเด็นปัญหานะคะ 1. ปัญหาของที่นั่งไม่เพียงพอ 2. ทรัพยากรที่ต้องการไม่เพียงพอและไม่ตรงต่อความต้องการ 3. มีเสียงรบกวนภายในห้องสมุดค่ะ สำหรับคอนเซปต์แนวคิดที่นำมาแก้ไขปัญหานะคะ แนวคิดที่ 1 Library of Things คือสิ่งต่างๆ ภายในห้องสมุดที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ สามารถยืมได้ไม่เพียงแค่หนังสือ เช่น อีบุ๊ก กล้อง GoPro เครื่องมือช่าง เต็นท์ โดยลงทะเบียนเพื่อยืมผ่านแอปพลิเคชัน โดยจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการยืมคืนมายังสถานที่หรือการแก้ไขปัญหาที่นั่งภายในห้องสมุดไม่เพียงพอ ด้วยการสร้างแอปพลิเคชันจำลองการเข้าห้องสมุด เพื่อให้ผู้ใช้สามารถยืมหนังสือได้โดยไม่ต้องเข้ามา ที่ห้องสมุดค่ะ แนวคิดที่ 2 ฟังก์ชัน ผังแสดงพื้นที่ภายในห้องสมุด ผังแสดงโซนพื้นที่และหมวดหมู่ของทรัพยากรภายในห้องสมุดแบบ 2 มิติและ 3 มิติ และการอธิบายของโซนพื้นที่หมวดหมู่ของทรัพยากร เพื่อแก้ไขปัญหาเสียงรบกวนภายในห้องสมุด ถ้าผู้ใช้ใช้แอปพลิเคชันก็จะทำให้ไม่ต้องมีผู้ใช้ที่ห้องสมุดจำนวนมาก เป็นการลดเสียงภายในห้องสมุด และเพิ่มกิจกรรม Library of Things ที่ผู้ใช้สามารถยืมสิ่งของภายในห้องสมุดแล้วนำไปใช้ที่บ้าน เพิ่มความคิดสร้างสรรค์และเพิ่มอัตลักษณ์ของห้องสมุดที่เป็นห้องสมุดศิลปะค่ะ
และในส่วนของรายละเอียดของนวัตกรรมนะคะ แรงบันดาลใจพวกเราได้มาจากแนวคิดของห้องสมุดประชาชนฮิวโบโลสหรัฐอเมริกาที่ว่าเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความคิดสร้างสรรค์โดยให้บริการเครื่องมือที่จำเป็น เพื่อให้ผู้คนได้ค้นหาความสนใจของตนและเรียนรู้ทักษะใหม่ๆค่ะ แหล่งที่สืบค้นก็คือเว็บไซต์ของทางหอศิลป์กรุงเทพในการออกแบบการเลือกสีที่จะนำมาทำแอปพลิเคชันเพื่อให้ดูเป็นเอกลักษณ์และเข้ากับสถานที่ค่ะ คุณสมบัติและความเหมาะสม คุณสมบัติคือเปรียบเสมือนการนำห้องสมุดมาอยู่ในรูปแบบบนมือถือที่ผู้ใช้สามารถใช้งานได้ทุกที่และทุกเวลา และยังสามารถใช้บริการต่างๆของห้องสมุดได้ เช่นเดียวกับการไปยังห้องสมุด แต่ในแอปพลิเคชันจะมีความสะดวกโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปยังสถานที่ค่ะ ในส่วนของผลการประเมินจากห้องสมุดนะคะ น้ำหนักคะแนน 10 คะแนน ประเมินโดยบรรณารักษ์ 2 ท่านของทางห้องสมุดค่ะ แนวคิดที่ 1 คือ Library of Things แนวคิดที่ 2 คือ ฟังก์ชันแผนผังของห้องสมุด ความคิดสร้างสรรค์แนวคิดที่ 1 ได้ 8 แนวคิดที่ 2 ได้ 8 สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ แนวคิดที่ 1 ได้ 7 แนวคิดที่ 2 ได้ 6 สามารถนำไปใช้งานได้จริง แนวคิดที่ 1 ได้ 8 แนวคิดที่ 2 ได้ 6 ตรงกับความต้องการ แนวคิดที่ 1 ได้ 6 แนวคิดที่ 2 ได้ 5 แนวคิดมีความครอบคลุมครบถ้วน แนวคิดที่ 1 ได้ 7 แนวคิดที่ 2 ได้ 6 ค่ะ รวมแนวคิดที่ 1 ได้ 36 คะแนน และแนวคิดที่ 2 ได้ 31 คะแนนค่ะ
จากผลการประเมินนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ลงความเห็นว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ และผู้ใช้บริการห้องสมุด ซึ่งในส่วนนวัตกรรมที่สร้างด้านแผนผังห้องสมุดจะสมบูรณ์แบบมากขึ้น หากปรับเพิ่มในส่วนของเสียงอธิบายสำหรับกลุ่มผู้ใช้พิเศษ เช่น ผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น และการเพิ่มตัวเลือกทรัพยากรที่เปิดให้ยืม คือหนังสือเสียง รวมถึงการแก้ปัญหาเพิ่มเติมในส่วนของพื้นที่ใช้สอยห้องสมุดที่ไม่เพียงพอ แอปพลิเคชันที่ได้รับการแก้ไขเพิ่มเติม จากเดิมที่แอปพลิเคชันมีเพียงแค่ฟังก์ชันแสดงสิ่งต่างๆ ภายในห้องสมุดที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ การยืมได้ไม่เพียงแค่หนังสือเท่านั้น เช่น อุปกรณ์ทางศิลปะ กล้อง คอมพิวเตอร์ แผ่นเสียงหรืออุปกรณ์ในการทำอาหาร ผู้ใช้บริการสามารถลงทะเบียนเพื่อหยิบยืมสิ่งของเหล่านี้ผ่านแอปพลิเคชัน และได้เพิ่มการจำลองการเข้าห้องสมุด มีแผนผังแสดงโซน พื้นที่และหมวดหมู่ของทรัพยากรภายในห้องสมุดแบบ 2 มิติ และ 3 มิติ ซึ่งจะมีเสียงให้บริการสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น และการอธิบายของโซนพื้นที่ หมวดหมู่ของทรัพยากรค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ